สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ปีเกิดที่ต้องระวังตัว เปิดดวงอาถรรพ์เบญจเพสผู้นำไทย ปีเกิดลงท้าย สองเลขนี้ต้องระวังตัว นายกรัฐมนตรีตอนนี้บอกเลยว่าเจอทั้งศึกนอกศึกในจริงๆ เปิดดวงวันนี้ โดยโหนรัตนโกสินทร์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โหนรัตนโกสินทร์ระบุว่า อาถรรพ์เบญจเพสผู้นำไทย ก้าวย่างสู่ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์ไว้เมื่อปลายปีที่แล้วว่าจะเกิดสึนามิทางการเมือง เพราะความวิปริตของดวงดาวบวกกับดวงของผู้นำที่ติดอาถรรพ์เบญจเพสวงเล็บปีเกิดพศ พศเกิดนั้นลงท้ายด้วย เก้า หรือ สาม วันนี้ทั้งศึกนอกศึกในเรื่องกัมพูชาคลิปเสียงปรับครม. เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์และอีกมากมายไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต อาทิตย์หน้าเริ่มเทศกาลดาววิปริตประเดิมดาวพุธวงเล็บสี่ภัยธรรมชาติสึนามิเศรษฐกิจกำลังมานักธุรกิจต้องหนีตายก่อน สินค้าลดล้างสต็อกเพียบค่าครองชีพทะลุเพดานใครเงินไม่ถึงอย่าเพิ่งลาออกจากงาน ความคืบหน้าอาจารย์โอเล่เตือนมหาภัยพิบัติครั้งใหญ่ไทยสิ้นปีมีข่าวดีการเปลี่ยนแปลง จากการสนทนาล่าสุดกับอาจารย์โอเล่ทางช่องทองเจือได้มีการเปิดเผยข้อมูลอันน่าตื่นตะลึงที่เชื่อมโยงทั้งคำพยากรณ์ภัยพิบัติระดับโลกอุปกรณ์ลี้ลับและอารยธรรมโบราณที่อาจจะซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังประวัติศาสตร์ที่เรานั้นเคยรับรู้ คำพยากรณ์ภัยพิบัติและข่าวดีปลายปีอาจารย์โอเล่ทำนายถึงภัยพิบัติครั้งใหญ่ หากภูเขาไฟฟูจิในญี่ปุ่นตื่นขึ้นหรือ ร่องนันไคระอุขึ้นจะก่อให้เกิดมหันตภัยร้ายแรงแนวรอยร้าวของโลกในแถบแปซิฟิกจะมีการสั่นสะเทือนอย่างมหาศาลซึ่งอ่าวไทยอาจจะได้รับผลกระทบรวมถึงไต้หวันและฟิลิปปินส์ ภัยพิบัติทางธรรมชาติเหล่านี้อาจจะเกิดการกวาดล้างครั้งใหญ่ในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้าโดยเฉพาะร่องซุนดาในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างไรก็ตามอาจารย์โอเล่เชื่อมั่นในพระสยามเทวาธิราชที่จะปกป้องคุ้มครองประเทศไทยให้รอดพ้นจากภัยสงครามและภัยพิบัติ และยังทำนายถึงข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยในช่วงปลายปีนี้ซึ่งอาจจะเป็นการค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของประเทศคำทำนายปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด โหรฟองสนานจมรจันทร์ โหรชื่อดังเผยคำทำนายภาพรวมเอาไว้ว่า สถานการณ์ทางการเมืองเข้มข้นพลิกผันซับซ้อนเปลี่ยนแปลงเขม็งเกลียวขึ้นเรื่อยๆ โดยผู้นำและรัฐบาลเริ่มเจอแรงกดดันทางคดีความหรือศัตรูคอยบั่นทอนดังนั้น จึงต้องจับตาคดีความใหญ่ การต่อสู้ทางกฎหมายและอื่นๆซึ่งจะเข้มขึ้นอีกระดับ ทั้งนี้ดวงชะตาผู้นำหรือนายกรัฐมนตรีกำลังอ่อนแอจะเกิดปรากฏการณ์อึดอัดถูกจำกัดเสรีภาพอับแสงพลิกผัน อันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองระยะต่อไป ซึ่งช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใหญ่รอบแรกจะอยู่ช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมมีเกณฑ์นายกรัฐมนตรีลาออกหรือต้องคำพิพากษาศาลหรือยุบสภาหรืออาจจะล้ำเส้นไปมากกว่านั้นคือปฏิวัติรัฐประหาร ขณะที่กลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลกลุ่มเก่าจะหาทางกลับมาจับมือกันหลวมๆอีกครั้งรวมทั้งให้จับตาสถานการณ์ที่นำไปสู่การเกิดปรากฏการณ์ หมูท้าราชสีห์ ดังที่ปูมโหรบันทึกไว้ในอดีตเช่นการลักไก่ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งเมื่อหนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่นำไปสู่การเกิดกปปส.ออกมาท้ารบกับรัฐบาลหรือเหตุการณ์เมษาวายนายทหารจปรเจ็ด ก่อเหตุท้าทายพลเอกเปรมติลสุรานนท์นายกรัฐมนตรีขณะนั้นเป็นต้น ส่วนรอบนี้หมูตัวใดจะท้าราชสีห์ตัวใดรบต้องคอยดู หมอลักษณ์ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผวาน้ำท่วมใหญ่ อุบัติเหตุนกเหล็ก จุดช็อกการเมือง จากวิดีโอจากไทยรัฐทอล์กมีการทำนายเกี่ยวกับภัยพิบัติและเรื่องที่ต้องระวังดังนี้ เหตุการณ์ในอนาคตอันใกล้ ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สงครามและโรคระบาด จะเกิดสิ่งที่น่ากลัวสองอย่างคือสงครามและโรคระบาดบางชนิดที่ไม่ใช่โควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นจากโรคจากเชื้อไวรัส ภัยธรรมชาติทั่วโลกจะเกิดความแปรปรวนทั่วโลก เช่น ภัยทางธรรมชาติและอุณหภูมิที่แปรปรวน นอกจากนี้ดาวอังคารโคจรไม่ปกติ อาจจะทำให้มีเหตุการณ์น่ากังวลเช่น สงคราม เครื่องบินตก ไฟไหม้ใหญ่ หรือภัยจากลมและน้ำ เหตุการณ์ภัยพิบัติในอนาคตระยะยาว ภัยพิบัติร้ายแรงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้ เจ็ดสิบห้า มีความเห็นตรงกันว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จะมีเรื่องที่น่ากลัวและน่าตกใจเกิดขึ้นในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของน้ำท่วม ระดับและความรุนแรงของน้ำท่วม น้ำจะท่วมสูงเท่าหน้าตักของพระใหญ่ วัดปากน้ำ ซึ่งสูงประมาณตึกสี่ชั้น และจะท่วมนานราวหกเดือนถึงหนึ่งปี เนื่องจากกรุงเทพเป็นแอ่งกระทะ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือ หมอลักษณ์แนะนำให้หาข้อมูลทางธรณีวิทยาและภูมิศาสตร์ และวางแผนหาบ้านหลังที่สอง ที่อยู่ในจังหวัดอื่น เช่นชัยภูมิหรือโคราช คำทำนายโหรวันชัยสอนสิริ อดีตสมาชิกวุฒิสภา ผู้ผันตัวมาเป็นโหราจารย์การเมือง ทำนายทายทักเอาไว้ว่า ในช่วงครึ่งปีของการเมืองจะร้อนแรงเกี่ยวข้องกับดวงของผู้นำประเทศไทย เรียกว่ามะโรงงูใหญ่ก็เร่ง มะเสงงูเล็กก็กำลังจะมา และอยู่คู่กับรัฐบาลเพื่อไทยเกือบสองปี ทั้งพ่อทั้งลูกคือมังกรเล็กมังกรใหญ่ในรัฐบาล และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักกษัตริย์งูเป็นธาตุไฟทั้งเร่าร้อน ร้อนแรง ทั้งมีแสงสว่างไสว และพร้อมที่จะลุกไหม้ได้ตลอดเวลา ธาตุไฟปีมะเสง มีทั้งคุณและโทษ ถ้ารัฐบาลบริหารจัดการดีนั้น ก็สว่างไสวรุ่งโรจน์โชติช่วง ถ้าไม่ดีก็พร้อมที่จะลุกไหม้เป็นไฟบรรลัยกัน เผาไหม้ทั้งนายกและรัฐบาล จะเกิดการปะทุประท้วง ชุมนุมขับไล่ประชาชน แบ่งฝักแบ่งฝ่าย ลุกขึ้นมาปะทะกัน สุมไฟแห่งความขัดแย้ง จะเกิดการเผาไหม้ เร่าร้อน รุนแรงอีกครั้ง ดวงชะตาฟ้าลิขิต ทั้งดวงดาวของประเทศ แพทองธารชินวัตร และทักษิณชินวัตร บรรจงลงตัวเดินหน้ามาตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน หกเจ็ด ถึงกลางเดือนมิถุนายน หกแปด ซึ่ง หก เดือนต่อแต่นี้เป็นการชี้ชะตาวัดพลังแห่งธาตุไฟ จะสว่างไสวหรือเผาไหม้ก็อยู่ที่ช่วงนี้ ผลงานและการแก้ปัญหาเรื่องปากท้อง เศรษฐกิจ การกินกันอยู่ดี เหมือนไฟสุมขอนที่พร้อมจะปะทุให้สว่างไสวรุ่งโรจน์รุ่งเรือง หรือเผาไหม้เป็นไฟบรรลัยกันก็ได้ ดวงชะตาของประเทศและผู้นำมาถึงการนี้ แล้วต้องเร่งเครื่องสร้างผลงาน แก้ปัญหาให้สำเร็จให้ได้โดยเร็ว จึงจะทำให้อยู่ได้ตลอดรอดฝั่ง ทั้งประชาชนและรัฐบาล แต่ถ้ายังเหมือนเดิม อิลุกคุกครักเหมือนที่ผ่านมา โหรวันชัยมองว่าความยุ่งเหยิงวุ่นวายโกลาหลก็จะบังเกิด เมื่อถึงตอนนั้น จะงูเล็กงูใหญ่หรือบริวาร เครือข่ายก็จะแตกกระสานซ่านเซ็น กระจุยกระจายมอดไหม้กันไปหมด ดังนั้น ปีมะเสงแห่งธาตุไฟนี้จะเป็นธาตุไฟแตกหรือธาตุไฟที่รุ่งเรืองสว่างไสวคอยดูกันต่อไป